สวัสดีครับเต็นท์รถราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้มานำเสนอกระบะยอดนิยมนะครับ คันนี้เป็น TOYOTA REVO สองจุดสี่ G นะครับผม ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ คันนี้เป็นสีขาวนะครับผมมีชุดแต่งสปอยเลอร์มาให้นะครับผมแถมมีคอกท้ายรถนะฮะมาให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกัน คันนี้เป็นรถที่สวยมากนะครับอ่าลูกค้าใช้นะฮะ พูดเลยว่าไม่เคยบรรทุกหนักนะครับแถมคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไมล์ประมาณเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราดูท้ายรถกันก่อนเนาะ อ่าตัวนี้เป็นตัว G นะครับ อ่า ภายในนะครับแผงข้างหุ้มหนังนะครับผมเป็นกระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างปรับพร้อมพับไฟฟ้านะครับ คันนี้มาพร้อมเบาะหนังเลยนะครับ ที่สำคัญแคปเปิดได้นะครับ อ่า คันนี้ตัว G นะครับก็จะมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม มีจอ ดี วี ดี นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Navi ด้วยนะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอล นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กัน นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับผม ไมล์แท้นะครับสามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ได้นะครับผม ไฟหน้านะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับมีระบบออโต้นะครับพอมืดปุ๊บอ่าไฟหน้าติดเองนะครับผม จะบอกว่าลูกค้าท่านใดนะที่หารถกระบะอยู่ผมว่าคันนี้น่าใช้มากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องกัน นะครับ นี่นะครับผมดูนะฮะ หัวน็อตนะครับไม่เคยแกะไม่เคยทำสีมาก่อนนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคันหน้ากัน นะครับ ดูน็อตนะครับไม่เคยรื้อนะครับไม่เคยชนไม่เคยแตะเลยดีกว่า นะครับ รถคันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบหกนะครับ นี่ครับมาให้ดูวันผลิตวันผลิตเป็นวันอ่า ปลายปีหนึ่งห้านะครับจบสองพันสิบหก นะครับผม ดูตะเข็บฝากระโปรงนะฮะ ต้องบอกเลยคันนี้สวยมากๆนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะผม ตั้งราคานะครับผม สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับหรือลูกค้าที่ติดเงื่อนไข ยังไงนะครับลองโทรปรึกษาทีมเซลล์เราได้นะครับผม ต้องบอกว่าสำหรับเกียร์ออโต้นะครับคันคันนี้ไม่แพงเลยนะครับผมผ่อนเริ่มต้นนะครับผมเบาๆมากครับผม ห้าพัน ปลายเท่านั้น ต้องบอกเลยคันนี้ ตัวนี้เป็น PRERUNNER ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่อยากให้รีบนิดนึงนะฮะรับรองว่าคันนี้ แป๊บเดียวแน่นอนนะครับผม ยังไงอยากให้ลูกค้าที่สนใจนะฮะลองแวะเข้ามาดูรถหรือถ้าไม่สะดวกมาช่วงนี้นะฮะเรามีบริการนำรถให้ท่านไปดูถึงที่นะครับผมเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งมอบรถถึงที่ท่านไม่ต้องไปไหนเลยอยู่บ้านอย่างเดียวรอรับ รถเราอย่างเดียว นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ